มันคือโทรศัพท์ของใครไม่รู้ ตอนนี้เราต้องดึงมือถือกลับแล้วเพราะนี่มันสุดสุดรูแล้วนะฮะ สุดรูแล้วแต่มันมาแล้ว มันมาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoli Gamer วันนี้อยู่ในเกม We need to go deeper หรือเราต้องลงไปให้ลึกกว่านี้ เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะที่เขานั้นกำลังปีนเขาอยู่ และเขาก็ได้เจอกับท่อเหล็กปริศนาที่เสียบอยู่ท่ามกลางภูเขา เขาจึงสงสัยว่าเจ้าท่อเหล็กนี้มันลึกไปขนาดไหน และข้างในท่อนั้นมันมีอะไรอยู่ เขาก็เลยได้ผูกเชือกติดกับกล้อง และก็ค่อยๆหย่อนกล้องลงไปเพื่อสำรวจข้างในฮะ แต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนี้จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป We need to go deeper เราต้องลงให้ลึกกว่านี้ ว้าว ข้างในท่อนี้มันมีอะไรกันแน่ สิงหาคม วันที่ สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้มีวิดีโอวิดีโอหนึ่งที่ถูกลบออกไปจากฟอรัมบนเว็บไซต์ และในวิดีโอนั้นก็มีคนที่กำลังปีนเขา และก็เจอกับท่อปริศนาที่ถูกเสียบลึกลงไปในภูเขา และวิดีโอนี้หลังจากที่เขาได้ค้นพบ ก็ค้นพบว่านักปีนเขานั้นได้หย่อนกล้องลงไปในท่อเหล็ก โดยที่ไม่รู้ว่ามันลงไปลึกขนาดไหนและข้างในนั้นมันมีอะไรกันแน่ คุณคือคนปีนเขา โอ้ เราคือคนที่อยู่ในวิดีโอนะฮะ เอาแล้วไง เรื่องราวชักเข้มข้นนะฮะ อืม เราน่าจะเป็นคนปีนเขาแล้วก็มาเจอกับท่อ
So, um,
เหล็กนะฮะ
I'm on this hiking trail.
เอ้ย ผม ได้ปีน
I've been here for a couple hours now.
เขามาเรื่อยๆและผมก็มาเจอกับ
I was about to head home for the night until I saw this
ท่อเหล็ก เอ้ย แต่ผมสงสัยเหลือเกินว่าในท่อนี้มัน
pipe
มีอะไรกันแน่
right here in the middle of the woods.
ผมจะยังไม่กลับบ้าน
Now I'm too curious to just,
ค่ำคืน นี้จนกว่าจะแก้ไขข้อสงสัยของผมว่า
you know, leave. So,
ในนี้มันมีอะไรกันแน่
I'm gonna lower my camera down.
เพราะฉะนั้นผมจะเอาก
And until I run out of rope, of course.
ล้องของผม ลงไป แต่ไม่ต้อง ห่วงนะ
Hopefully see what's at the bottom.
ผมจะเอ่อผูกเชือกไว้กับกล้องของผม อืม โอเค ก็คือเราผูกเชือกไว้กับกล้องของเรานะฮะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปเพื่อดูว่าข้างในท่อนี้มันมีอะไรกันแน่ เอาละฮะ เราสามารถที่จะหมุนมุมกล้องได้นะฮะ เอ ดี เพื่อหมุน เอ่อ W กับ S เพื่อที่จะเอ่อปรับขึ้นลงนะฮะ และ Space Bar เพื่อหย่อนลงไป อืม อันนี้คือเราค่อยๆหย่อนกล้องลงไปข้างในนะฮะ ดูซิว่าข้างในนี้มันมีอะไรกันแน่ เอ๊ะ มันอะไรวะนะ มึงเมือก เอ๊ะ มันสะท้อนแสงอะไรอะ มันคือหมวกเหรอ เอ๋ นี่มันคือหมวกฮะ แล้วไง เราสามารถทำอะไรกับหมวกนี้ได้ มันคือหมวกแก๊ปนะฮะ อ๋อ กด E เพื่อถ่ายรูปนะฮะ อันนี้ โอเค กด E เพื่อถ่ายรูป อุ๊บ หลบกล้อง วัด นี่ฮะ เมื่อคุณเจอสิ่งแปลกปลอมสามารถกด E เพื่อถ่ายรูปได้ โอเค อันนี้สินะ เรียบร้อย ได้รูปมาแล้วนะฮะ เป็นกล้องที่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปได้ด้วยนะฮะ สุดยอด โอเค ตอนนี้เราค่อยๆหย่อนกล้องลงไปข้างในฮะ เฮ้ย ในท่อนี้มันมีอะไรกันแน่นะ ฉันเจอหมวกแก๊ปอันหนึ่ง อาจจะเป็นคนเดินเขาแล้วก็ทำหล่นไว้ก็ได้ อืม น่าสงสัยจริงๆ เอาละค่อยๆหย่อนลงไปฮะ ผมได้ยินเสียงเหมือนท่อน้ำนะ เหมือนอะไรคืบคลานอยู่ในท่อ แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ เอ๋ คืออะไรอ่ะ กระเป๋าเหรอ มันคือกระเป๋าฮะ เป็นกระเป๋าของผู้หญิง เมื่อกี้เป็นหมวกแก๊ปเหมือนของเด็กหรือผู้ชายก็ไม่รู้ แต่นี่คือกระเป๋าฮะ โอเค เราถ่ายรูปติดไหมเมื่อกี้ หรือว่าต้องเข้าไปให้ใกล้กว่านี้ โอเคฮะ เข้าไปใกล้ๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วถ่ายรูป อืม โอเค เป็นกระเป๋าของผู้หญิงฮะ เอ้า อ๋อ ต้องให้มันดังตืดดึดก่อนนะฮะ ถึงจะถ่ายติด โอเค ถ้ายังไม่ตื่นดึด ห้ามกด โอเค เข้าใจละ อุ๊ย What the hell เสียงอะไรวะน่ะ มันมีตัวอะไรอยู่ในนี้หรอ หรือว่าท่อนี้มันไปเชื่อมกับห้องของฆาตกรป่ะ แบบพอเราหย่อนลงไปลึกๆเรื่อยๆ ก็ไปเจอกับเหมือนกับห้องลับของไอ้พวกฆาตกรโรคจิตฮะ แล้วเราก็เผลอถ่ายติดอะไรอย่างนี้ป่ะ หรือผมอาจจะคิดไปเอง ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบท่อมันไปลึกเรื่อยๆนะฮะ ผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างในนี้มันมีอะไร แต่ว่าแบบ what อะไรอะสร้อยเหรอ น่าจะเป็นสร้อยฮะ เดี๋ยวมันมีทั้งหมวกกระเป๋าตังค์และนี่คือสร้อย มันคือสร้อยไม้กางเขนอะไรสักอย่างฮะ ซึ่งผมต้องกดถ่ายรูปก่อน มันคือสร้อยอะไรไม่รู้ อุ๊ย เหมือนมีเสียงเมือกๆมันค่อยๆคืบคลานเข้ามา บางทีมันอาจจะไม่ใช่ฆาตกรก็ได้นะ อาจจะเป็นเอเลี่ยนหรือปีศาจอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในท่อ นี่มันอิฐหรือเปล่า นี่มันอิฐหนังผีหรือเปล่าเนี่ยที่มันล่อล่อลวงเด็กเข้ามาในท่อหรือเปล่า จะไปเจอกับจอร์ดี้ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะ และอันนี้คืออะไรอะ พิซซ่าเหรอ มันคือพิซซ่าฮะท่านผู้ชม <laughs> มันคือพิซซ่า อย่าบอกนะว่าเด็กส่งพิซซ่ามาตกอยู่ในท่อนี้ โอ้ไม่นะ สงสัยนายมาส่งผิดที่แล้ว ไอ้หนู นี่ฮะ มันคือพิซซ่าฮะ <laughs> โอ้ ร้านเด็กส่งพิซซ่าก็ไม่รอดเหรอเนี่ย อืม มีทั้งเด็ก ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็คนที่แบบเหมือนมีสร้อยน่าจะเป็นคนรวยนะฮะ แล้วก็เด็กส่งพิซซ่า ไม่มีใครรอดเลยนะ เหมือนตกลงมาในท่อนี้ ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง แล้วทำไมท่อมันเหมือน มันขยับ วัด ท่อมันแตกเหรอ อุ๊ย นั่นอะไรวะนะ ตรงนี้เหมือนท่อมันแตกฮะ เนี่ยฮะ ท่อมันแตกแล้วฮะ เพราะท่อมันไม่ได้ตรงตลอดตลอดนะฮะ ตรงนี้ท่อมันแตกแล้วนั่นคืออะไรอะ What รองเท้า เดี๋ยว แสดงว่ามึงไม่ได้หล่นมาแบบ แบบแค่เผลอทำหล่นแล้วล่ะ อันนี้ผมว่าน่าจะหล่นมาทั้งตัวแล้วล่ะ ถ้ามีรองเท้าอะนะ มันคงไม่มีใครทำรองเท้าหล่นเข้ามาในท่ออะไรขนาดนี้นะฮะ โอ้โหเสียงมันกรีดค่อยๆเข้ามาแล้วเรื่อยๆ เอ้ย มันมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ แต่ผมมั่นใจเลยว่ามันไม่ได้ทำหล่นแล้วล่ะ มันต้องโดนลากเข้ามานะ <laughs> คนบ้าอะไรจะทำรองเท้าร่วงมาทั้งคู่นะฮะ อย่างน้อยมันต้องข้างเดียว แต่นี้หล่นมาสองข้างมันแปลกๆนะ เออ อุ๊ย เสียงมันมาเรื่อยๆว่ะ คือ ตอนนี้ผม เล่นแบบเต็มหน้าจอแล้วมันแบบว่าเต็มเต็มตามากๆ อุ๊ย มันมัน มันไม่ใช่พวกสิ่งของแล้วอะ มันเป็นกะโหลกมนุษย์ เดี๋ยว ท่อนี้มันใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย คือหัวคนลงมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ What the fuck มันคือกะโหลกแล้วทำไมตรงนี้มันเหมือนเป็นเมือกเป็นเนื้อฮะ ดูดิ มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยอะ What เป็นคนเลยเหรอ ทั้งตัวเลยเหรอ มันเป็นคนทั้งตัวเลยฮะ นี่ฮะ มือ มันคือมือเลยฮะอันนี้ What โอ้โห นี่คือทั้งตัว โอ้โห นี่ฮะ ใกล้มาก ทั้งตัว บ้าเอ้ย มีกะโหลก แล้วตอนนั้นคือซากมนุษย์ใช่ไหม ชัดเจน ชิบหายแล้วฮะ อย่าบอกนะมันคือท่อปริศนาที่แบบว่าใครเดินผ่านมาก็คือ โดนแดก โอเค ถ่ายรูป เดี๋ยวผมยังถ่ายรูปไม่โดนอีกเหรอ ผมต้องถ่ายรูปอันไหนอะ What the hell มันจะ jump scare ผมไหมอะกลัวมากเลย คือเราไม่สามารถที่จะโยกหน้าหลบได้นะฮะ แล้วผมถ่ายรูปครบหรือยังอะ ผมไปต่อได้ยัง ไปต่อไม่ได้นะฮะ ต้องถ่ายครบแล้วถ่ายอะไรอะ ผมไม่รู้ว่าต้องถ่ายอะไรแล้วอะ มันต้องซูมปะมันมันซูมได้ไหมอ๋อซูมได้ ผมเพิ่งรู้ มันซูมได้ด้วยหรอ บ้า <laughs> มันซูมได้ด้วย โอ้โห ดูดิ โอ้โห ซูมได้นะฮะ เนี่ยซูมเข้ากะโหลก What เสียงมันเหมือนเข้ามาใกล้เรื่อยๆอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย มันเหมือนมีขาตัวอะไรไม่รู้เป็นแมงมุมนะฮะหรือแมลงอะไรสักอย่างนึงมันวิ่งผ่านตรงนี้ไปนะผมเห็นขาแวบๆอยู่ อ๋อสรุปก็คือเราต้องถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะแล้ว มันจนกว่ามันจะมีฉากที่แบบมีตัวอะไรวิ่งผ่านนะมันถึงจะให้เราไปต่อ ผมก็ถ่ายหมุนถ่ายไปเถอะแม่ง <laughs> อุ๊ย ทำไมไฟกล้องดับล่ะเดี๋ยว แปลกๆอุ๊ยแต่เรายังถ่ายต่อได้นะ แบตเตอรี่หมด ต้องถ่ายต่อแล้วหย่อนลงไปเรื่อยๆ โอ้โหโคตรน่ากลัวนี้ แต่เราถ่ายให้มันมีแสงแฟลชได้นะฮะ โอ้โห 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 เราจะถึงไอ้ตรงรูดำๆตรงนั้นแล้วฮะมันลึกเข้าไปเรื่อยๆ อุ๊ย อะไรวะนะ มันคืออะไรเป่าตังเหรอ มันคือเป่าตังฮะ โอ้โหบ้าเลยแล้วผมต้องหันขึ้นไป นี่ครับเป่าตัง มันคือเป่าตังนะฮะ โอเคผมค่อยหย่อนลงไป ผมจะพยายามไม่กดยิงแฟลชมากๆนะฮะ เพราะผมเข้าใจว่าทุกคนอาจจะแสบตา เราลองดูในความมืดดูฮะมันอาจจะ <laughs> น่ากลัวกว่าที่คิด ทำให้เราหลอนขึ้น ผมมองไม่เห็นเลยมืดมืดมากต้องถ่ายจริงอะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะถ้าเพื่อนๆแบบ จะแสบตาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องถ่ายจริงครับผมมองอะไรไม่เห็นเลยมันมืดจริง เจออะไรเยอะวะ อะไรวะหน้าด้านข้าง What มันคืออะไร ผมมองไม่เห็นมันคืออะไรนะฮะ มันคือโทรศัพท์เหรอ น่าจะเป็นโทรศัพท์ ของคนที่หย่อนมาก่อนหน้านี้ปะอุ๊ย แล้วผมเห็นเหมือน อะไรวะนะ มันขาเหรอ เหมือนขาตัวอะไร แมงมุมเหรอเชี่ยใครกลัวแมงมุมนี่คือแบบ โอ้โหแมงมุมตัวบักเอฟ เอ้ยถอยเร็วถอยโอ้ บ้าเอ้ย มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาใกล้ มันเข้ามาใกล้เองนะผมไม่ได้หย่อนกล้องลงไปมันเข้ามาเอง หรือเปล่า หรือต้องเข้าไปใกล้ๆมันวะเฮียผมกลัว อุ้ย มันหายไปแล้ว what the hell เมื่อกี้มันเดินเข้ามาใกล้แล้วมันก็ หายไปเองนะฮะ what มันคือแมงมุมเหรอ หรือว่าแมงมุมมันกินคนวะ แต่แบบมันน่าจะเป็นแค่แมงมุมปกติปะเพราะว่า รูท่อมันเล็กนะฮะ มันอาจจะตัวเท่าแค่โทรศัพท์ก็ได้นะอาจจะเป็นแค่แมงมุมมาขวางท่อเฉยๆอุ๊ย เดี๋ยว สายตานั้น มันคือโทรศัพท์เหรอเมื่อกี้ผมเห็นโทรศัพท์แต่โทรศัพท์มันหล่นลงไปใช่ไหม เป็นโทรศัพท์ของใครก็ไม่รู้ที่มีแบตอยู่ เป็นเวลาตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาทีนะฮะ What ทำไมเสียงแปลกๆบ้าเอ้ยกลัว เออใครที่กลัวแมงมุมกลัวแมลงนี่คือดูคลิปนี้นี่คือแบบ บอกได้เลยว่าขนลุก มันคือโทรศัพท์ของใครก็ไม่รู้ฮะอันนั้น แล้วมันมีอะไรเมือกๆอยู่วะนะเรืองแสง What อะไรวะนะเมือกเมือกเรืองแสง เป็นโทรศัพท์ฮะ What กด space bar เพื่อดึง เพื่อดึงมือถือกลับนะฮะ มันคือโทรศัพท์ของใครไม่รู้ ตอนนี้เราต้องดึงมือถือกลับแล้วเพราะนี่มันสุดสุดรูแล้วนะฮะ สุดรูแล้วแต่มันมาแล้วมันมาแล้วมันคือแมงมุมตัวเมื่อกี้โอ้ไม่ ฉันต้องรีบออกไป บ้าเอ้ยโทรศัพท์ฉันไม่ ไอ้แบบมุมบ้าอย่าเอาโทรศัพท์ฉันไปนะเว้ย อย่านะ นี่มันโทรศัพท์สุดหรูของฉันนี่มัน iPhone สิบหก Pro Max อย่านะเว้ยไม่รู้ว่า iPhone มันเป็นรุ่นไหนแล้วแต่ตอนนี้ผมใช้ สิบหก <laughs> ไม่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วโอ้เชิดไม่โทรศัพท์ฉัน เรียบร้อย We need to go deeper โอ้ก็จบกันแบบนี้เลยนะฮะ <laughs> สรุปก็คือเราก็แค่เป็นคนที่สงสัยว่าในท่อนั้นมีอะไรนะฮะเราก็เลยเอากล้องหย่อนลงไปข้างในท่อและปรากฏเราก็เจอกับสิ่งของมากมายไม่ว่าจะเป็นหมวกกระเป๋าตังค์โทรศัพท์และก็กะโหลกและก็ซากมนุษย์ฮะแต่ผมไม่มั่นใจว่าแมงมุมตัวนี้ที่เราเจอมันเป็นคนที่ฆ่าผู้คนที่เข้าไปในท่อหรือว่ามันมีฆาตกรแอบไปทิ้งศพในท่อกันแน่นะฮะแต่สุดท้ายแล้วโทรศัพท์เราก็หายไปฮะชิบหายเอ้ยโทรศัพท์กูมันหล่นเข้าไปในท่อแต่เราก็สงสัยอยู่ดีนะฮะว่าใครมันเป็นคนอัพวิดีโอหรือว่าเจ้าแมงมุมนี้มันแอบอัพวิดีโอกันแน่ โอเคฮะสำหรับ Broccoli Gamer ขอตัวไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ